มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปวัดวัดหนึ่งนะคะ มาเจอ บ้านโบราณที่เป็นบ้านจีนนะคะ เป็นทรงจีนเลยนะคะ แบบจีนแบบจีนแท้ๆจีนโบราณเลยด้วยซ้ำ โอ้ ประตูขยับ นะคะ ด้านในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ปล่อย รกร้างแล้วนะคะ ด้านในที่เจนส่องดูเมื่อสักครู่นี้ก็มีจักรยานเก่าๆที่แบบเป็นคนจีนเขาใช้กันนะคะ แล้วก็ เป็น ขวด 40 ดีกรี แล้วก็เป็นเครื่องมืออุปกรณ์การช่างต่างๆนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็น ลักษณะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือของช่างที่อยู่ด้านในนะคะ ทุกคน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นไม่ค่อยชัด แล้วก็ ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ 2-3 หลังที่เป็นบ้านแบบ ตรงนี้มีคนอาศัยอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นจีนแบบจีนแท้ๆเลยอะจีนแบบจีนจริง ๆ เลยอะนะคะ ก็เลยแบบ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็บ้านตรงนี้ก็จะมีบ้านเก่าๆหลายหลัง แต่ว่าจะมีตรงช่วงเนี้ยที่มันเป็นบ้านของคนจีนจริง ๆ ที่เป็นจีนแบบ ลักษณะจีนโบราณจริง ๆ เลยอะนะคะ เดี๋ยวเซนจะพาไปดูอีกหลังนึงนะคะ ซึ่ง เจอเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ น้องบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านที่มีเจ้าของนะคะ แต่ว่า เหมือนกับถูกปล่อยทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ ไม่มีคนดูแลนะคะ ก็เลยทำให้บ้านค่อนข้างมีสภาพที่เก่าแล้วก็ผุพังไปบ้างแล้วนั่นเองนะคะ ภายในก็ เป็นบ้านที่อยู่ชั้นในอีกหนึ่งหลังนะคะ ซึ่ง ก็ค่อนข้างใหญ่โตพอสมควรนะคะ ก็ผ่านมาตรงนี้มันสะดุดตามากๆเลยนะคะ กับทรวดทรงแล้วก็รูปลักษณะที่มันเป็นแบบ หลังคาทรงจีนเป็นประมาณนี้เลยจริงๆนะคะ แล้วก็ เป็นบ้านของ บ้านชัยนวัฒน์นะคะ เป็นระบุไว้นะคะ แล้วก็เป็นตัวหนังสือภาษาจีนใหญ่ๆแบบนี้เลยเหมือนที่เคยเห็นในหนังจีนเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ประตูบ้านก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีบิลค่าน้ำค่าไฟก็แสดงว่ายังมีการใช้น้ำใช้ไฟอยู่นั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่าลักษณะบ้านหลังนี้คือ มีลวดลายของทางจีนเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ มีความสวยงามมากๆจริงๆ แล้วก็ มีแค่2หรือ3หลังเท่านั้นเองนะคะ ที่อยู่ในชุมชน แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ลักษณะเต็มๆของบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ สวยงามแล้วก็เก่าแก่มากๆเลยนะคะ